แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะเขาเดินทางกันไปทำงาน
ค่ะ
แล้วจังหวะที่แบบว่าเหมือนเหมือนเรามีเราก็มีเซนเนาะเราก็ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรเข้าเครื่องดักฟัง
ค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ได้ยินทุกอย่างหมดเลย
Club Friday.
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
เมื่อประมาณสักอ่าสามปีที่ผ่านมาเขาก็ได้ทำงานกับทีมงานอีกคนนึงซึ่งเป็นแฟนของเพื่อนเขา
แฟนของเพื่อน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แฟนของเพื่อนหมายถึง
ค่ะ
เอ็ม ซี คนนี้ค่ะเป็นแฟนของกลุ่มเพื่อนเขาที่ทำงานด้วยกันอีเวนต์ด้วยกันประมาณนี้ค่ะอือฮึแล้วก็คือเหมือนแบบว่าผู้หญิงคนนี้ก็ก็คือพอทำงานกับแฟนอีเวนต์กับแฟนของของตัวผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะค่ะ ๆ ค่ะ
แล้วก็มีปัญหากันทางบริษัทก็เลยแบบเหมือนต้องจับแยกพอจับแยกปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็ได้มาร่วมงานกับแฟนเรา
อื
อืมค่ะ
มค่ะ
ใช่ค่ะอ่าก็เลยกลายเป็นว่าเขาได้สนิทชิดเชื้อสนิทสนมกันคุยกันต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วอ่าอย่างตัวแฟนก็คือเริ่มเริ่มที่จะหางานที่ไปต่างจังหวัดที่เป็นงานยาวงานยาวหมายถึงว่าประมาณสักสองเดือนสามเดือนที่ทำที่ได้ทำคู่กันกับผู้หญิงคนนี้เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
แต่ว่าชื่อของผู้หญิงคนนี้ค่ะอ่าเข้ามาในหูค่อนข้างบ่อยสมมติว่าเดินทางกลับหรือเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จะต้องไปรับผู้หญิงคนเนี้ย
ไปด้วย
ต้องไปรับถึงที่ใช่ค่ะต้องไปรับถึงที่ต้องไปส่งถึงที่เพราะโดยปกติแล้วเขาจะนัดจุดส่งสมมติว่าจุดใหญ่ๆหน้าห้างสักหนึ่งจุดแล้วรวมตัวกันแล้วไปขึ้นรถเพื่อเดินทางไปทำงาน
ค่ะ
หรือเวลากลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ส่งจุดใหญ่ๆแล้วก็กระจายตัว
ค่ะ
แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องส่งผู้หญิงคนเนี้ยบ่อยๆแล้วก็มีอยู่วันนึงอ่าเรานั่งรถอ่าโอกับแฟนนะคะนั่งรถไปต่างจังหวัดด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็พอดีเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในรถแล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะก็คือไลน์มา
อืม
แล้วก็แล้วเราก็เลยเปิดอ่านก่อนหน้านั้นไม่มีแชทอะไรเลยคือเหมือนแชทถูกลบ
ค่ะ ๆ
อืม
อ่ะฮะพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บทำอะไรอยู่ไหนอยู่กับใครประมาณนี้
<chuckles>
อืม คำถามดู
ใช่ค่ะ
บ่งบอก
<chuckles>
ใช่
ค่ะ เอ๊ะ คุณโอขาแล้วแฟนของผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่บอกถูกจับแยก เขา เขา เขาทำ ถูกจับแยก คือแยกกันทำงาน แต่ไม่ได้ว่าเลิกกันไปเลย
แยกกันทำงานกับผู้หญิงใช่ค่ะไม่ได้เลิกกันไปเลยค่ะ
แสดงว่าเขาก็มีแฟนอยู่สิ
ก็ ใช่ค่ะเขาก็มีแฟนอยู่
อืมค่ะ
อ้าว
ผู้ชายคนนั้นก็เข้าใจว่าอ่าฝากคือเหมือนเขานับถือกันเป็นพี่น้องระหว่างผู้ชายคนนั้นกับแฟนของ
อ๋อ
ค่ะ
โอ
อืม ๆ
ค่ะนับเหมือนนับถือกันไปก็คือเหมือนพวกพวกกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
อืมแล้วทีเนี้ยคือเหมือนเขาก็พูดอารมณ์ประมาณคือคือเหมือนผู้ชายคนนั้นน่ะก็ไว้ใจเพราะว่า แฟนของเรามีเราอยู่
อืม
ต่างคนต่างสบายตัวแหละ
อ่า
ค่ะ
พูดถึง
ซึ่งใช่ซึ่งซึ่งซึ่งในวงการรู้หมดทั้งทั้งเพื่อนกลุ่มเพื่อนของตัวโอเองแล้วก็ทั้งกลุ่มเพื่อนของแฟนก็คือรู้แหละว่าคนเนี้ยคืออยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันนะฮะ
อืม ๆ ๆ ค่ะ
แล้วก็พอพอหลังจากนั้นเราก็ค่อยค่อยๆดูพฤติกรรมเขาคือเพื่อนอ่ะก็แนะนำมาว่ามึงอยากรู้ความจริงไหม <laughs> ขอโทษนะคะใช้คำหยาบ
อือฮึ
อาได้
อ่า
ค่ะๆ
ๆ
เราอ่ะอยากรู้เราเราอยากรู้ความจริงไหม
อยากรู้อยู่แล้วแหละอืม
อืม
ค่ะ
ใช่ถ้าอยากรู้ความจริงแล้วไม่กลัวความจริงแล้วต้องรับให้ได้นะเขาก็เลยให้เราอ่ะเขาเลยให้เราอ่ะยืมเครื่องดักฟังมา
ค่ะ
ในวันที่ในวันที่แฟนของเราอะค่ะจะไปทำงานต่างจังหวัดประมาณสามสี่เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าฮะแล้วทีเนี้ยอ่าเราก็เลยชาร์จแบตแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในรถ
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะเขาเดินทางกันไปทำงาน
ค่ะ
แล้วจังหวะที่แบบว่าเหมือนเหมือนเรามีเราก็มีเซนเนาะเราก็ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรเข้าเครื่องดักฟัง
ค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ได้ยินทุกอย่างหมดเลย
อื้อฮือ
โอ้โฮ อุปกรณ์นี้นั้น คือเป็นเครื่องดักฟังที่เราโทรเข้าไปเสร็จปั๊บ มันจะถ่ายทอดเสียงมาให้เราอะเหรอคะ?
ใช่ ใช่ใช่ค่ะได้ยิน
สิ่งสิ่งที่เราได้ยินคืออะไรคะ?
เสียงที่เขาคุยกันก็คือเหมือนเราอะเรารู้แล้วว่าอ่ะแฟนกับคนเนี้ยคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเหมือนแบบโพสต์แล้วก็แท็กอ่าเราก็โพสต์ใน Facebook อะค่ะว่าอยู่ไหนทำอะไรกับใครมันเป็นคำถามของเมียถามผัวเราก็เริ่มเปิดเกมเอาง่ายๆเลยค่ะ
อ๋อ ใช้ Social ใช้ Social ค่ะ
อ่าเริ่มเปิด ใช่ใช้โซเชียลเปิดเกมก็เลยโทรไปที่โรงแรมแล้วก็บอกว่าบอกเด็กขอความช่วยเหลือหน่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ให้ถ่ายรูปมาให้หน่อยจะไม่ทำให้เขาเดือดร้อนทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
เขาก็ก็แลกไลน์กันแล้วเขาก็ส่งหลักฐานมาให้รองเท้าอยู่หน้าห้องด้วยกัน
อืม
อ่าเห็นเขาเดินออกมาจากห้องนั้นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหลักฐานทุกอย่างครบอ่าเราก็เลยโทรไปหาแฟนของผู้หญิงคนนั้นอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะแล้วแฟนคนนั้นก็บอกว่าอ่าพี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
อืม
ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นบ้าแต่พี่มีหลักฐานทุกอย่างโทรไปอ่ะเขาไม่รับเพราะเขารู้แล้วว่าเป็นเบอร์เรา
ค่ะ ๆ
แล้วก็เลยส่งข้อความไปว่ามีหลักฐานทุกอย่างครบพร้อมที่จะดูไหมเขาก็เลยโทรกลับมาผู้ชายคนนั้นก็เลยโทรกลับมา
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ความก็เลยแตก
อืม
อ่าแล้วเราก็เป็นเนี่ยค่ะก็คือเป็นเรื่องเป็นราวกันมาเขาก็เขาก็ไม่ยอมแยกกันเขาอ้างว่าเขายังต้องทำงานด้วยกันซึ่งมันยังไม่ปิดทริปเขาไม่สามารถโยกย้ายอะไรได้เลย
ค่ะ
แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือน อ่า โอต้องออกจากงานพอดี
ค่ะ
ก็ว่างสองเดือนเพื่อที่จะเริ่มงานใหม่พอว่างสองเดือนเพื่อที่จะเริ่มงานใหม่ เราก็ตามเขาไป
อืม
ไปอยู่ไปอยู่ด้วยกันกับกับแฟนเราอะค่ะ
ค่ะ ๆ
ซึ่งก็ไปอยู่กับทีมงานเขา แล้ว แล้วคนในทีมงานอะก็ประมาณสี่คน อีกสองคนก็คือเห็นใจเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเปิดห้องนอนด้วยกันอะมานานแล้วเราก็เลยตัดสินใจแบบว่า อ่า จะเอายังไงก็พูดมาถ้าจะเลือกผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกแล้วเสร็จก็คือเหมือนผู้หญิงอะ
ค่ะ
ทนไม่ได้ผู้หญิงก็แบบว่า พี่อยากคุยกับหนูไหม พี่อยากเคลียร์กับหนูไหมบอกได้เธอเดินมาห้องฉันฉันไม่ไปห้องเธอ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วพอมาก็คือเหมือนผู้หญิงคนนั้นก็คือเหมือน ก็เล่นบทเป็นคนดีอะแบบหนูไม่ได้แบบ อะไรเลยเดี๋ยวหนูจะเลิกให้อย่างนั้นอย่างนี้แต่พอไปพอเขาไปอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเขาตัดสินใจอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทางผู้หญิงก็คือบอกเลิกผู้ชาย
ทางแฟนเขา
แล้วก็ตัดสิน
อืม
อืม ๆ
ใจ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ เขาก็ตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันเริ่มต้นชีวิตกันวันสิบสี่กุมภา
จ้ะ <chuckles> แหมเลือก
ของ
เลือกวาเลนไทน์พอดีเชียว
อือฮึ
ค่ะ
ใช่เลิกวาเลนไทน์แล้วเขาก็จะเริ่มต้นชีวิตด้วยกันเขาก็อาไปใช้ชีวิตด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงประมาณเมษา เขาก็ทักกลับมาปลดบล็อก ปลดบล็อกหนูทุกอย่าง
อ้าว
แล้วเออใช่ค่ะ
กลับมาเพราะ
ผู้ชาย
กลับมาเพราะว่า
ใช่กลับมาคบ
ค่ะ
ก็ เหมือนใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็ไปไม่รอด เพราะว่าอย่างอย่างตัวหนูอะค่ะหนูก็ support เขาในบางเรื่องที่สามารถ
อืม
support ได้อย่าง
ค่ะ
เขาก็จะมีรถที่ว่ามันเป็นชื่อของเราอะค่ะที่เขาใช้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาแล้วก็รู้มาทีหลังว่าเขาสองคนเนี่ยชวนกันเล่น ก็คือเล่นสล็อต
อื
เล่นการพนัน
ม ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนพอไปใช้ชีวิตด้วยกันแรกๆก็ ก็ อ่าอยู่ดีกินดีมีความสุขแต่พอเงินเริ่มหมดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักกลับมาหาเราเข้า
อืม
คือใด ๆก็ตามอะค่ะโอ
สู่
เอาจริงๆนะคนอื่นก็เป็นคนอื่นหมดเลยอะ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่แฟนเรานั่นแหละ
ค่ะ
ผู้หญิงคนไหนก็คงจะมาดึงอะไรเข้าไปไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากไปเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นแบบผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
หรือแฟนของเขา หรือแม้แต่
อืม
เอ่อ คนที่มาจดทะเบียนกับเขา เป็นคนอื่นหมดเลยสำหรับเรานะ สำหรับเรา เราไม่เกี่ยวกับคนพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
เลย แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรากับคนเนี้ยที่เราบอกว่าแฟนเราเนี่ยที่เราบอกว่าเลิกกับเขาไม่ได้เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าโอยังรักเขา
ถ้าเกิดฟังสิ่งที่โอเล่านะคะ พี่อ้อยมองว่าเชื่อไหมว่าผู้หญิงในชีวิตของเขาอะ
อืม
เขาให้ความสำคัญกับผู้หญิงที่เป็นชู้อันดับหนึ่ง เสร็จปั๊บผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาจดทะเบียนสมรสด้วย
อืม
เพราะว่าอยากจะได้ทรัพย์สิน
ถูกต้องค่ะ
กับโอ เขาก็กลับมาเที่ยวกลับไปกลับมา เพราะว่าเขาก็หวังว่า เออ โอก็ยังเสิร์ฟทุกอย่างให้เขาอยู่
ถูก มันบางทีมันมีแค่นี้จริงๆนะคะโอ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะยังไง
ค่ะ
หรือเราจะมีเซนส์อะไรขนาดไหนก็ตาม แต่เซนส์หนึ่งที่สำคัญมากคือ
อืม
โอคิดว่ามันจะไปรอดจริงๆกับผู้ชายคนนี้หรอ?
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน